ຊີ້ນະທ່ານຜູ້ຊົມ.
ເພິ່ນບໍ່ໄດ້ຈູດແຕ່ເງິນບາດเด้ครับ เนี่ย เพิ่นจูดมาหลายแล้วนี่เงินนี่ นี่ เห็นบ่นี่ เห็นบ่ เพิ่นจูดแต่เงินเด้ แต่ละมื้อ เฮ็ดคลิปจูดแต่เงินครับพี่น้อง พู้น เห็นบ่ แต่ละมื้อนี่เฮ็ดคลิปจูดแต่
มาเบิ่งคลิปวิดีโอนำกันเนาะ
อ้าย ลามแท้ๆ ລົດດັບເພີງກໍຍັງບໍ່ມາປານນີ້.
ນີ້ເນາະທຸກຄົນ ກໍມີຄອມເມັນຂອງທາງຝັ່ງໄທຫຼາຍຄົນທີ່ເຂົ້າມາຄອມເມັນວ່າ ລາວເຮົາເກີດອັກຄີໄພແບບໃຫຍ່ຫຼວງຫຼາຍບ່ອນຈັ່ງຊີ້ ກໍຍ້ອນໜຸ່ມລາວຄົນນີ້ຈູດເງິນໄທແບບນີ້ເນາະ ເພິ່ນວ່າເນາະ. ນີ້ທ່ານຜູ້ຊົມ ບໍ່ສົມຄວນທີ່
ก็คือนะคะ แม่ไปดูช่องน้องนาพาทัวร์ แม่เป็น FC เพิ่นเด้ แม่หญิงเป็น FC น้องนาพาทัวร์ตั้งแต่คราวพุ้นหมอลำอินแต่งนะคะ แล้วก็อันนี้เครดิตให้ช่องน้องนาพาทัวร์นะคะ โอเค มันต้องจั่งซี้ค่ะ ชัดเจนนะคะ แม่จะไปดู ถ้าข่าวประเทศลาวเนี่ย แม่จะไปดูช่องหนูนา น้องนาพาทัวร์นะคะ ข่าวเพิ่นเร็ว กระชับนะ แล้วก็เป็นยูทูบเบอร์อีกช่องหนึ่งที่มีคุณภาพนะคะ โอเค ต่อเลย ตอนนี้ประเทศลาวมันมีอัคคีภัย มีอัคคีภัย ถามว่ามันเกิดจากอะไร ก็วันก่อนแม่ไปดูข่าวช่องหนึ่ง มีหนุ่มลาวคนหนึ่งมันเผาแบงค์20เผาเงินไทยแบงค์ไทยเรานี่แหละ ทีนี้ทำให้มันเกิดอาเพศ อันนี้ก็เป็นไปได้นะ นี่พูดในมุมความเชื่อ ถ้าไม่เชื่อก็แล้วแต่ แต่แม่หญิงอะเชื่อนะว่าการที่เผาเงินไทยเนี่ย มันไม่สมควร นั่นคือนายหลวง นะคะ หรือสมมุติเทพนะ ในแบงค์ทุกใบเนี่ย เป็นตราสัญลักษณ์ของในหลวงของเรา ซึ่ง เป็นความเชื่อว่าท่านคือสมมุติเทพหรือเทวดาเดินดิน เราจะรู้ได้อย่างไรว่าท่านคือเทวดา ก็ดูจากการเป็นอยู่และการ สิ่งที่พวกเราเทิดทูนและพวกเราก็ได้รับปาฏิหาริย์จากการ จงรักภักดี เทิดทูนสถาบัน แล้วก็ <coughs> หลายคน ตอนที่มันเกิด ความแห้งแล้ง นะคะ พระองค์ท่าน สามารถคิดค้นเนรมิตฝนเทียมขึ้นมา ซึ่งไม่มีต่างประเทศยังอึ้งนะ กับความคิดที่ชาญฉลาดของพระองค์ท่าน ไม่มีใครทำฝนเทียมได้ล่ะค่ะ แต่นายหลวงท่านทรงคิดค้นแล้วก็ มันเกิดฝนขึ้นมา นั่นก็คือ เป็นความคิดของพระองค์ท่านและก็ แม่เชื่อว่าเป็นปาฏิหาริย์ณวันนี้ ประเทศไทยนะคะภาคอีสานนี่ หลายๆจังหวัดเนาะ ช่วงนี้ก็จะเป็นช่วงหน้าแล้ง เหมือนที่บ้านแม่ที่มุกดาหารฝนก็บ่ตก ฝนยังไม่ตก ปกติเดือนนี้ฝนจะมาแล้วฝนก็ยังไม่มา ถ้าสมัยก่อนพระองค์ท่านยังทรง มีพระชนชีพอยู่นะพระองค์ท่านก็จะทำแบบ ฝนเทียมให้จังหวัดนู้นจังหวัดนี้ นะคะไม่เชื่ออย่าลบหลู่นะคะ แบงค์20แบงค์100เงินไทยเนี่ย แม้กระทั่งเหรียญตราครุฑ เขา เวลาคนทำ ป่าไม้หรือเจ้าหน้าที่เนี่ย ตัดต้นไม้หรือร้านขายไม้แบบนี้ค่ะเวลาเขาจะไปตัดต้นไม้เนี่ย เขาจะเอาเหรียญครุฑเนี่ยไปตอกเข้าไปก่อนเขาจึงจะตัดเอามาแปรรูปได้นะ อันนี้เรื่องจริงนะเพราะป๊าป๊ามันแต่ก่อนมันขายไม้ไงมันเล่าให้ฟัง ไม่เชื่ออย่าลบหลู่ คุณลบหลู่ ในหลวงแล้วคุณไปเผาแบงค์20เงินไทยตอนนี้ฝั่งเราเหมือนเกิด อาเพศนั่นแหละ หลายๆพื้นที่ นะคะ แต่ถ้ามองในหลักวิทยาศาสตร์ก็คือระบบสายไฟของเพิ่นยังบ่ เขาเรียกว่า ไม่มีการจัดการที่ดีที่สุดหรือเปล่า ทำให้มันเกิดไฟฟ้าลัดวงจร แล้วก็โดยเฉพาะนะคะ บ้านของคุณไหมคำเนี่ย นั่นก็เกิดจากไฟฟ้าลัดวงจรนะ บ้านของคุณไหมคำมันไม่ได้ไฟไหม้ครั้งเดียวนะ เห็นว่าก่อนโน้นก็ไหม้ทีแล้วแต่ก็ดับทัน ว่าซั่น แล้วในขณะที่เขาไปทำข่าวยูทูบเบอร์ต่างๆเนี่ย หน้าบ้านคุณไหมคำก็เกิดประกายไฟอยู่บนเสาไฟนะเปรี้ยปะเปรี้ยปะ นั่นหมายความว่าการทำไฟ หม้อแปลงอะไรแบบนี้มันยังไม่ดีพอทำให้เกิดไฟฟ้าลัดวงจร โอเคทุกคนคลิปนี้แม่อยากจะมาให้ทุกคนได้รู้ว่า <coughs> ไม่เชื่ออย่าลบหลู่นะคะ คุณลบหลู่ บารมีในหลวงของเราโดยคุณเผา แบงค์20เท่ากับลบหลู่นะคะ มันก็จึงเกิดอาเพศ หลายเหตุการณ์ตอนนี้ อันนี้แม่พูดจากคอมเมนต์ นะคะ คอมเมนต์คนไทยที่เข้าไปเม้นต์ในช่องคุณน้องนาพาทัวร์ ซึ่งแม่ก็ มองว่า มันเหมือน เป็นไปได้ว่ะ เพราะเรามีความเชื่อไม่มีใครกล้าเผาแบงค์20แบงค์100นะคะ เพราะเราถือว่าเป็นของสูงนะคะ เป็นในหลวงอยู่ในนั้น โอเค ทุกคนคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะจ๊ะ สวัสดีจ้ะ